ครับถ่ายได้ถ่ายได้ครับ
กลุ่มพี่บิ๊กไบค์นะครับผม
shake hand
โอ้โห
ยายจำลองมา shake hand ครับ
ฮัลโหลก่อนฮัลโหลก่อน
แปลว่าอะไรครับ shake hand
ฮัลโหล
คือชาวดีบ่แน่นอยู่บ่
เอาแล้วมาดามมาดาม
แน่นอยู่บ่เจ้าเป็น
มาดามจกตาแล้วอ่ะเนี่ยเอา
Speak English
อ่านเจ้า
โอ้
นะก็
ย่านคอยสปี
ก็ก็ speak English สิ
เอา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 ไทยได้ใช่ไหมครับ
มาใหม่รอบสอง
เอาไทยได้เว้
สวัสดีครับเอ้อ
ย
ไทยได้นิดหน่อยนะ
เฮ็ดให้คอยเช็คแฮน
ผมชื่อแดง
คุณเป็นลูก
England นะ England อ๋อมาจากอังกฤษ
คุยกับยายลอง
ยายลองนี่ยายลองคุยหน่อย
คุยกับยายยายลองรู้เรื่องนะครับ ตอนนี้
ดูคำพอมเขาเว่าประเทศเรา
บอก เออ มาจากไสครับนี่มาจากไสครับ
เนี่ยยายยายจำลองนะครับเพราะภาษาอังกฤษนะครับ